และเราจะนำเจ้าสองคันนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับผม ดูว่า จะรอดหรือเปล่าระหว่าง พี่ขวัญกับไบก้อนนะครับผม
เดินหน้ามาจอดนี่ไว้ไอ้ก้อนเดี๋ยวรถเขาปาดมาจอดก่อน
แปลง GR ก็ ลุยได้นะฮะนี่
ห้องพวกเนี้ย เล็กๆเนี่ยผมจะขึ้นไหนกันก่อน ขวาหรือซ้าย
ล็อกโคของเรานะครับคันนี้ยก2นะฮะ กับโช้ค Profender กับทางสูงชันแบบนี้ดูวิธีการขึ้นนะฮะ นี่มาก่อนครับ ก็ปั่นขึ้นมาครับ ปั่นขึ้นมา โอ้โห นี่ รอด
เอาก้อนต่อ
ทีนี้ตามมึงละไปก่อน เอาแค่นี้ก่อนครับเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาดูตาไปก่อนนะครับ ขึ้นได้สองลายนะครับขวากับซ้ายตรงนั้น ครั้งแรก เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม จะรอดหรือไม่นะครับผม นี่มาแล้ว ชิวๆครับชิวๆ แหมชิวๆ ชิวๆเพราะว่า เอ้ย แม่ลุงนี่ขับเกียร์ออโต้ ประมาณนี้ครับนี่เราเอา REVO 2คันนี้มา ทดสอบให้ท่านลูกค้าได้ดูนะครับว่าแต่งสเต็ปนี้เนี่ย ก็ลุยได้ทุกที่นะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบจัดเต็มแบบท็อปสุด
เป็นสเต็ปที่ผมหลอกลูกค้าเป็นประจำอะพี่
ใช่ครับ
ใช้งานได้จริงไม่ได้โกหก
ใช่ใช่